Ne9oz
ใช่แล้ว จอนมาใหม่เหรอ
ใช่แล้ว
อืม อืมโอเค
เสื้อเสื้อท่านสวยดีนะ
ข้าว่าจะซื้อใหม่อยู่
ซื้อใหม่ทำไมชุดนี้แหละ
อยากมีเพิ่ม ชุดนี้มันร้อน
เออก็จริงทะเลทรายอย่างนี้ท่านใส่ครับ
และจอนทำงานอะไรอ่ะ
ข้ายังไม่ได้ทำอะไรเลย ข้าก็ทำเหมือนท่านน่ะที่จับม้าขาย
อืม
ข้าไปแล้ว เจอกัน
จอนจอนมีเนื้อสัตว์ไหม
ครับไม่ค่อยมีอ่ะทำไมอ่ะข้ายังไม่ได้ไปล่าเลย
อืม ข้ารับซื้อ
มันเอาไปทำอะไรได้เหรอ
มันเอาไปทำอาหารได้ข้าจะเปิดร้านอาหารเร็วๆนี้
อ๋อ มันต้องไปมันต้องไปทำที่ไหนอ่ะถ้าได้เนื้อสัตว์มา
อืมมันเอาไปทำที่ ซาลูนนู่นเลยอ่ะ
ตรงไหนตรงนู้นอ่ะนะ
นี่ดูมือข้าใหม่สิ ตรงนู้นน่ะ
ไหนตึก นั่นเหรอตึกแดงๆอ่ะเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อ
แต่ว่าของที่ข้าจะเอามาขายอ่ะคนทั่วไปทำไม่ได้เป็นพ่อครัวชั้นมือเลิศทำอ่ะ มันก็เลยต้องการเนื้อสัตว์อ่ะ
โอเคเดี๋ยวข้ามีข้าจะมาให้ท่านโอเคไหม
ได้เลย ท่านมีเลขนกยัง
ได้เลย อะไรนะ
ท่านมีเลขนกยัง
ยังเลย
มันคือเอาไว้ติดต่อกันนะ
ไม่เป็นไรข้าก็ต้องเห็นท่านอยู่แล้วถ้าท่านอยู่ในนี้อ่ะ
โอ้ มันไม่ได้หากันง่ายๆล่ะสิบางทีอ่ะ
อ่าง่าย มันคือพรหมลิขิตท่านรู้ไหม
โอ้ท่านเชื่อพรหมลิขิตอย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่แล้ว
งั้น
ข้าต้องไปเอาที่ไหนแล้วข้าจะเอาเลขอ่ะ
เห็นชายที่ยืนอยู่ตรงนู้นไหมคนนั้นแหละ
เสื้อเสื้อ เสื้อไหนเสื้อ
มีอยู่คนเดียวไม่ใช่เหรอ
น้ำเงินอ่ะนะ มีตั้งหลายคน
ฮะ ท่านเห็น
ท่านเห็นท่านไม่เห็นเหรอ มีตั้งสองคนเนี่ย
คนเนี้ยไงคนเดียว
อ๋อ ชี้ไปฝั่งนู้นนะ
นู้น
ท่านชี้ไปฝั่งนู้นแล้วมันยืนแล้วเขายืนกันสองคนนะท่านเห็นไหม
อ๋อ นี่ข้าชี้ไปคนนี้
โอเคมันใช้เท่าไหร่นะท่าน
นี่เลยอ่ะคนนี้เลย ไม่รู้ว่าเสียตังค์ไหมจำไม่ได้แล้ว
อ่ะข้าข้ากดแล้วแล้วไงต่อ
ท่านได้เลขอะไรอ่ะ
มันดูตรงไหนล่ะท่าน
มันมีเลขบอกอยู่เบลเลอร์เลย
เลขอะไรล่ะท่าน
อ๋อข้าโทษทีขอโทษที
จะขึ้นตรงไหนมันจะขึ้นตรงไหนท่านท่านท่าน อะไรนะ
ขอโทษทีข้าบอกผิด
เอา
ท่านต้องไอ้นี่ก่อนนะ ท่านต้องพิมพ์ท่านต้องอ่า ใช้
อ่า
ใช้ทีอ่ะใช้ที
ที
ใช่ ใช้ใช้มือลูบตัวทีอ่ะ
อ่าแล้วไงต่อท่าน
แล้วก็ทับ M A I L ทับเมล
ทับอะไรนะท่าน A I L
M A I L M เม็กซิโก M เมล เมล ท่านรู้จักเมลไหม
ไหมที่ข้าบอกนี่คือถูกไหม
ไม่ได้ยินนะ
อุ้ย
อ๋อ
ท่านขอโทษ
นี่
หนึ่งสองสองเก้าท่านเขายินไหมเออ
ทีนึงอะ
ท่านจะทำร้ายข้าเลย
คนละที
เอา
เลขอะไรเหรอ
หนึ่งสองสองเก้าใช่หรือไม่
หนึ่งสองสองเก้า
มันเป็นรูปจดหมายใช่ไหม
โอเค ใช่แล้ว
โอเค อันก็ถูกแล้ว
ค่าเลขเก้าหนึ่งศูนย์ ข้าบันทึกแล้วจอนมีอะไรเดี๋ยวข้าติดต่อไปให้เผื่อท่านมีเนื้อสัตว์ให้ข้าน่ะ โอเค โอเคไหม อันเนี้ยเสียจริงข้า
ครับ ข้าถามก่อนท่านชื่ออะไรกับเลขอะไรนะข้าลืม
ข้านีโอ
อะไรนะ
นีโอ
มีโอเลขท่านคือเลขอะไร
เก้าหนึ่งศูนย์
เก้าหนึ่งศูนย์
อันนี้ร้านข้าท่านเห็นไหม นะท่านจดจดจด
อะไรนะท่าน
อันนั้นน่ะร้านขาย อ่าอาหารข้าเองอะ
โอเค ข้าจะมาอุดหนุนนะเห็นไหมสุดท้ายท่านก็อยู่แถวนี้ท่านไม่ได้ไปไหนไม่ใช่หรอ
มันก็ไม่ตลอดข้าเพิ่งขายวันแรกอะ
ข้าขายตอนเย็นน่ะ
อ๋อ ท่านขายเท่าไหร่
ขายร้อยเดียว
อะไรนะ
ขายร้อยเดียว ร้อยดอล
ร้อยเดียว
ร้อยดอลแต่อยู่ได้ทั้งวัน
ได้เลยเดี๋ยวข้าจะมาอุดหนุน เดี๋ยวข้าจะมาอุดหนุนท่านโอเคไหม
ได้อะ
แล้วท่านรับซื้อเนื้อเท่าไหร่
ข้ารับซื้อเนื้อ ยังไม่คิดราคาเลยแล้วแต่เสนอ
จริงๆมันก็หายากอยู่นะท่านถ้าท่านจะรับซื้ออะมันก็ต้องมันก็ต้องสักเก้าสิบไหม
อืม ฮะ
ตอนแล้วท่านก็จะได้กำไรสิบบาทใช่แล้วท่านก็จะได้กำไรสิบบาทไง
เก้าสิบต่อชิ้นเหรอ ไม่คุ้มเลยอ่ะ
อ้าว แล้วมันก็ต้องกำไรสิบบาทไงท่านเพราะว่าถ้าถ้าสมมติว่าถ้าท่านขายร้อยหนึ่งใช่ไหมแล้วท่านขายแบบ ถ้าเขาถ้าท่านรับสูงกว่านั้นมันก็ไม่มันก็ถ้าท่านรับต่ำกว่านั้นมันก็ไม่ได้ไง
อืมของข้าไม่ได้ขายเนื้ออย่างเดียวอ่ะ
เพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเนื้ออะเนื้อถ้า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 เข้าไปหานะมันก็หายากเหมือนกันนะท่านล่าสัตว์อะมันไม่ได้จะหาง่ายๆนะ
อืม
ท่านข้าเจอแล้วตัวหนึ่งเดี๋ยวครับแป๊บ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวข้าหาเองดีกว่า
มันหายไปแล้วท่าน
มันมันอยู่ที่ฝีมือการหาด้วยอ่ะ
ถึงบอกว่ามันมันไม่ได้หาง่ายนะท่านเนื้อที่ท่านต้องการถ้าท่านบอกว่าอันนั้นมัน มันไม่ค่อยคุ้มอ่ะมันก็ไม่ใช่ นะท่าน
Watch yourself around here.
สักแปดสิบก็ยังโอเคหรือเปล่า
อืม
นะท่าน
ไม่ได้ไม่ได้อ่ะเพราะว่า
ได้เลย
ข้างหน้าเนี่ยแหละท่าน
เสียงอะไรอ่ะ
เอา
ตรงไปแล้วซื้อเลยท่าน
คุยกันในท่านเนี่ยเราคุยกันอยู่เนี่ย
เพราะว่า เพราะว่า
ท่านจะเดินทำไมท่านอยู่เฉยๆไม่ได้เหรอท่าน
มันเป็นสไตล์ข้า
ท่านเป็นเด็กแล้วท่านเดินท่านเดินไม่หยุดเลยนะท่าน ท่านรู้ไหมว่าข้อเข่าข้าจะเสื่อมนะท่านนะ
อืม เออ ไม่รู้ไม่รู้ อ่าจริงๆข้าขายร้อยหนึ่งเพราะว่ามันทำยากมากเลยนะ จริงๆแล้วไม่รู้ว่าข้าคุ้มหรือเปล่าอ่ะ มันต้องไป
จริงๆท่านร้อยหนึ่งท่านร้อยหนึ่งครับว่าถ้าท่านต้องต้องมาพูดอย่างนี้ว่าท่านมีมันต้องใส่ส่วนผสมอะไรบ้าง
มันใส่เกลือ เกลือมันต้องไปขุดแร่มา
ถ้ามัน
แล้วมันก็ต้องไปหาล่าสัตว์
อ๋อ
และต้องใช้น้ำเปล่า ซึ่งน้ำเปล่าขวดละสามบาท
ถ้างานร้อยหนึ่งครับว่าไม่คุ้มเท่าไหร่
ไม่รู้สิข้าก็ไม่แน่ใจ น่าจะห้าร้อยอะ
เพราะว่าราคามันต้องอยู่ประมาณ มันทำมันทำให้กินแล้วเต็มเลยใช่ไหม
เต็มหมดทุกช่องอยู่ได้เป็นวันเลยอะ
โอเคถ้างั้นมันน่าจะต้องแพงหน่อยท่าน มันน่าจะประมาณสามร้อยได้ไหม เท่ากับราคาม้าที่ขาย
ข้ามีอะไรจะสอบถามน่ะท่าน
ว่าไงท่าน
ทำไม ข้าซื้อม้าไม่ได้
ตัวไหน
เอ่อจริงๆมัน เดี๋ยว อันนึงนะท่านเดี๋ยวข้าพาไป ตามตามตาม
นี่ท่านอยู่เมืองนี้มานานหรือยังเนี่ย
คือ ยังเลยท่านข้าเพิ่งข้าข้าเพิ่งมาเมื่อวานอ่ะ
เขาหลอกท่านนะเขาอยู่มาตั้งแต่เริ่มแล้ว
ข้า ส่วนข้ามาเมื่อกี้
<laughs> โอเคท่าน
โอ้โห ตัวก็เล็ก ยังจะพูดบ้าอีกนะเจ้า
อ้าวนี่เจ้าพูดจาไม่ดีเลยอ่ะ
แล้ว ท่านพูดมาเมื่อไหร่เดินไม่หยุดด้วยท่านนะอันเนี้ย ของที่อยู่นิ่งๆก็ไม่อยู่
ขาก็สั้น
เดี๋ยวเจ้าไม่รู้หรอว่าข้าเป็นใครอ่ะ
ถ้ายิ่งตัวใหญ่อยู่ขาข้ายิ่งแบบ
โอ้
ข้อเข่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่อยู่
เจ้านี่
อ้าวมันไม่ใช่ตรงนี้เหรอ
ท่านทางนี้ท่าน ไม่ใช่ไม่ใช่ท่าน
ก็ว่าแล้วทำไมข้าซื้อไม่ได้
อันนั้นมันเอาไว้ขายท่านเวลาข้าไปจับหมาป่ามาขาย
ข้าไม่รู้นะ
ท่านต้องเข้าไปตรงนี้
เมื่อกี้ข้าทำบัตรประชาชนแล้วมันก็ไม่ได้เหมือนกัน
ข้าก็ยังไม่ได้ทำนะประชาชนนะครับ มันทำไมถึงทำไม่ได้หรอ มีโอ
เจ้า ปกติเขาทำได้กันนะเจ้าเลือกปีเกิดผิดแน่เลยอ่ะ
อันที่สองอะท่านได้อย่าง
โอเค ข้าเริ่มงงกับการซื้อม้าแล้วสักครู่นะ
เออข้าถามมันดิมีโอมีโอไอม้าทำไมมันมีราคาที่มันต่ำมากๆแต่ค่าแต่ค่ากลับซื้อไม่ได้
อืมมันคือลาหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ใช่อ่ะมันคือมันคือม้าที่มันคือม้าที่มันโอเคอ่ะคือ แตกมันโนดีมันมันมันทุกอย่างมันดีหมดเลยครับอ่า มันติดอย่างเดียวมันซื้อไม่ได้อ่ะแล้วมันราคาแค่หนึ่ง ดอลลาร์เอง ท่าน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 พอรู้ไหม
มันเจ้าหมายถึงดองกี้เหรอ
มันเป็นม้ามันเป็นม้าขาวอะท่านอันที่ตัวที่เท่าไหร่เนี่ยแหละจำไม่ได้ละ
เขาไม่ได้เปิดให้ซื้อละสิ
อ๋อแต่มันแต่ราคามันแค่นั้นเองอะท่าน
อ่ามันก็นั่นแหละ เกวียนมันก็เป็นอย่างนั้นน่ะอันไหนมันเปิดซื้อไม่ได้เปิดให้ซื้อก็ไม่ได้ซื้อข้าว่าไอ้ตัวนั้นมันน่าจะเป็นอัลบันอา อาอาราเบียนแน่เลยอ่ะ
ใช่แต่ใช่ที่มันเป็นเหมือน ยูนิคอร์นอะท่าน
อืม
ขาว
นั่นแหละอาราเบียนตัวนั้นนี่ต้องทำ เออทุกคนก็พยายามแย่งกันเพื่อเอามันน่ะตอนเนี้ย
ๆอ๋อ
สถานการณ์ตอนนี้คือข้ากำลังนำอยู่เป็นอันดับหนึ่งเลยเพราะข้ามี สะสมเยอะสุดอ่ะ
ข้าตั้งชื่อให้ม้าแล้วเนี่ยข้าได้ม้าหรือยัง
ไม่มีใครสนใจเรื่องราวข้าเลย
ได้แล้ว แป๊บหนึ่งท่านแป๊บหนึ่งได้ไหมล่ะท่าน
โทษที ท่านใจเย็นๆนะ
ข้าอุตส่าห์ ข้าอุตส่าห์เล่าให้ฟัง
โอเคโอเคนั้นท่านนั้นท่านเล่าใหม่ได้ไหม
เออไม่เล่าแล้วครั้งเดียวพองอนนะ
อ้าว เวร
ก่อนท่านจะเล่าข้าอยากรู้ ท่านใช่คนแคะหรือไม่
ข้าเป็นเด็กสิบขวบอะไรอืม
เป็นเด็ก
อ๋อเจ้าเป็นเด็กงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
หน้าเจ้าไปไวเหมือนกันนะเจ้าหนุ่มน้อย
เจ้าชื่ออะไรเจ้าพูดจาแปลกๆอ่ะเจ้า
ใช่ ไปไวมาก ท่านไม่
เจ้าชื่ออะไรเนี่ยสิ
ท่านไม่จำเป็นต้องโตก็ได้นะท่าน
เออ ข้าจะโตข้าอยากโต
ท่านโตไม่ได้หรอกท่านแต่หน้าท่านไปมากมากกว่าตัวท่านอีกนะตอนนี้
อืมค่าตัวโต
แล้วท่านได้มาหรือยัง
ข้าได้
ข้าคิดว่าได้แล้ว
อืม
ท่านลองกดเฮดขึ้นมา ทำมือเป็นรูปตัวเฮด มีขึ้นไหมท่าน
ขึ้น no อะไรเนี่ย no house selected
อ๋อท่านท่านท่านกดอันที่หนึ่งหรือยัง หัวข้อที่หนึ่ง มันจะมีให้กดเข้าไปเป็นเจ้าของม้า ท่านมี ท่านก็เลือกม้าตัวเอง
ข้าเริ่มงงแล้วสักครู่นะ อันไหนวะ
ก็คือมันมันจะมีหัวข้อแรกใช่ไหมท่านเป็นคือท่านคือมันเป็นม้าของท่านที่มีอ่ะ ครับเปิดครับเปิดเมนูไม่ได้ตอนนี้เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร นะครับ
โอเคหัวข้อแรก ไม่มีว่ะ
อ่ากดเข้าไปที่ออีกทีหนึ่งท่านท่านต้องกดเข้าไปอีก
เอาก็เข้าไปอีกไม่ขึ้นกดไม่ได้งั้นเดี๋ยวข้าต้องซื้อมาใหม่
อ่า
เจ้าซื้อม้าอะไรเนี่ยทำไมเสียเวลานานจังเดี๋ยวข้าดูสิ
จริงๆมันมีม้าตัวเดียวนะท่านที่จะต้องซื้อได้ตอนเนี้ยก็คือห้าร้อยบาท
งั้นเหรอข้าก็งง
ใช่ห้าร้อยดอลท่านมีแค่นั้น
อันไหนอะ
แค่ตัวเดียวกับค่าเดี๋ยวท่าน
ตัวเดียวที่ซื้อได้อยู่ไหนอะ มันอยู่ไหน
แล้วถ้า มันอยู่ตัวล่างสุดเลยท่าน
ไอ้ม้าแห้งแรงน้อยตัวนี้มันดังมากเลย
หนึ่งร้อยดอลเนี่ยเหรอไม่ใช่นี่มันไม่ใช่ม้า
ใช่เพราะว่ามันมี ห้าร้อยท่านห้าร้อย
สักครู่
มาครับเป็นอะไรอ่ะท่านท่านรู้ไหมมิโอ
มันน่าจะเป็นอ่า เหมือนแก่แล้วอ่ะดูจากผิวมันมันน่าจะโดนแดดหยอบ่อยอ่ะ โอ้
นี่ <laughs> ท่านไปว่ามันทำไมล่ะท่าน
ไอ้ม้าเวน ทำไมเจ้าของไม่ดูเลยอ่ะ
เอาก็ท่านไปว่ามันนะมันก็ได้ยินเห็นไหม
ม้าห้าร้อยข้าหามันไม่เจอน่ะ ท่านพอจะรู้รู้ไหมว่ามันอยู่ตัวไหน
มันอยู่ตัวล่างสุดอ่ะท่านล่างล่างเลยอะท่านก่อนลาเอ้ยมัน ท่านเห็นท่านหาลาให้เจอแล้วท่านก็ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งท่าน
โอเคข้าเจอแล้ว
โอเคนะ สรุปแล้วไอ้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 ม้าที่ท่านบอกนี่คือ ท่านเป็นที่หนึ่งเหรอ ต้องทำยังไงอ่ะ
ใช่ ท่านต้องทำโปรโมทเยอะๆอะโปรโมทเมืองนี้อะ
ท่านเขาอยากได้ธนูอ่ะท่านไปหาจากไหนมาหรือ อ้าว
เออท่านไม่รู้เหรอ
ถ้าไม่รู้
อืมชายคนนั้นอย่าไป
สรุปแล้วมันหาจากไหนท่านรู้ไหม
อย่าไปคุยเลยอะ
เอว มีโอท่านรู้หรือเปล่า
มันต้องไปทำอะ มันต้องไปตัดไม้แล้วเอาวัสดุมาทำอะ
ที่มาอยู่ดี
ก็คือต้องไปตัดไม้แล้วถ้าถ้ายังไม่ได้เลือกอาชีพนี่สามารถค่าตัดไม้ได้ไหมข้าสามารถตัดไม้ได้ไหม
ตัดได้แต่ว่าจะน้อยได้น้อยกว่าคนที่เป็นตัดมืออาชีพอะ
อ๋อ ได้หรือยังเนี่ยท่าน
ยังนะสิ
ท่านมีแต่
You have set your mind your main
มี
อ่าท่านหัวข้อแรกนะท่าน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 ซื้อมาแล้วถูกไหมมันจะมันจะมีอยู่
house ใช่ใช่ข้าเข้ามาหัวข้อแรกแล้วข้าก็เจอม้าข้าแล้วชื่อเจ๊ก
โอเค
ต้องไงต่อ
ข้าแล้วท่านก็กดกดเลือกทับมาท่านเลยแล้วท่านก็ไปกด H ทำมือเป็นรูปตัว H
กดเลือกแล้วแล้วข้าต้องซื้ออะไรไหมใส่อะไรให้มันไหม
ไม่ต้องเลยท่านท่านแค่นั้นแหละ ท่านแค่เลือกม้าของท่าน
ข้าเลือกแล้วนะแต่มัน <coughs>
กดกดกดเอ่อทำมือเยอะๆท่านทำมือบ่อยๆ ทีมันไอ้นี่ ข้าสามารถไปคราฟธนูที่ไหนนะครับ เนียว เจ้ารู้หรือไม่
มัน มันมี มันมีคนสร้างอาวุธ
อะไรนะ
มันมีอาชีพคนสร้างอาวุธด้วยอะ
เออ อาชีพมือปืนนี่คือยังไงอะ
อาชีพมือปืน
เอ่อ ท่านท่านจะคราฟธนูใช่ไหม
ใช่ท่าน
ธนูชนเผ่าครับได้อย่างเดียว
อ๋อ โอเคท่าน
อืม งั้นบอกว่าอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าชนเผ่าครับได้อย่างเดียวก็คือ
ไม่ ไม่เมื่อกี้ท่านถามว่ามือปืนเหรอ
คือมันมีอาชีพมือปืนอะท่านข้าอยากรู้ว่ามือปืนมันคืออาชีพอะไร
มันเป็นอาชีพที่กระจอกสุดเลยอ่ะ
อ่ะกระจอกสุดด้วย
มัน
ทำไมมันถึงกระจอกล่ะท่าน
ทำได้แค่ยิงปืนอ่ะ มันทำได้แค่ยิงปืนอย่างเดียวอ่ะ และถ้ามันก็
ยิงใครอ่ะยิงใครอ่ะ
อืมมันก็ มันก็ยิงและจับปืนได้สองแอบอ่ะ ได้สองข้าง แต่
อ๋อ
ท่านทำงานอื่นไม่ได้เลย ทำงานอื่นท่านก็เหนื่อยง่ายกว่าชาวบ้านเขา อืมมันคืออาชีพที่หาตังค์ลำบากมากเลยนะ
อืม
อาชีพยิงปืนน่ะ แต่ว่า ถ้าได้ยิงเก่งอ่ะ
เขาเขา มันอาจจะทำให้แบบนี้หรือเปล่าท่านแบบผ่านตามลำบากโดยการที่เราต้องไปปล้นแทนหรือเปล่ากด
ข้าขึ้นม้าไม่ได้นะ
E ท่านทำมือเป็นรูปตัว E ท่าน
โอ้โห
โอเคท่าน
กดตั้งนาน
อะไรนะ
คือมันอาจจะน่าจะเป็นการที่อย่างนี้หรือเปล่าท่าน พอมันห่างมันทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมก็กลายเป็นว่าเราต้องไปปล้นแทนไงท่าน
ใช่ มันก็ทำแค่นั้นน่ะ
สหายลีโอ
อ้าวว่าไงอ่ะ อามารินใช่ไหม
ใช่
เป็นไงบ้างอ่ะ
ท่านจะไปทำอะไรหรือ
กำลังจะไปปลูก
ท่านชื่ออะไรนะ
ไปปลูกผักเนี่ย
โอ้เหนื่อยไหมอมรินทร์
ขอ
อ่าท่านท่านหลับหรือเปล่า
เหนื่อยมากหรือเอ้ย
อัน
ได้ยินไหมได้ยินข้าไหมนี่
โอเคข้าได้ยิน
เพื่อนใหม่ข้าอมรินทร์
ท่านชื่ออะไร
ข้าชื่อดิมิทรี
อมรินทร์จะไปทำอะไรต่อ
ฮะ
ไปปลูกไปปลูกไปปลูกผัก
ข้าชื่อดิมิทรี ดิมิทรีแบ็
เออมี
ไปปลูก
คโฮ
มีชื่อที่เรียกง่ายกว่านี้ไหมท่าน
ผัก
หรือไปไหนน่ะ
อ่าข้ายังไม่รู้เลยอ่ะข้าว่าจะ
ใช่ พอดีชื่อเล่นข้ากับชื่อจริงเพื่อนข้าเรียกแบบนั้น
ช่วยเหลือพวกเขาแป๊บหนึ่งแล้วก็อาจจะ
อ๋อ
ว่าแต่ท่านชื่อ
อืมอมรินทร์มีเนื้อสัตว์ไหมอ่ะ
จอห์น
ใช่แล้ว อะไรนะอะไรที่ที่นะท่าน
ไม่มีเลย
ที่ที่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรข้ารับเซื้อเนื้ออยู่
มิ
อ๋อ ไว้เจอกันเลย
ไว้เจอกันเพื่อน
ใช่แล้ว
พี่เชื่อฟ้าชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อดิมิทรี
ดิมิตี้
ใช่แล้ว
ท่านเมื่อกี้มันที่ไม่ใช่เหรอทำไมตอนนี้มันตี้แล้วอ่ะ
เรียกตามสะดวกอะ
โอเค
ดิมิตี้ ดิมิตี้เป็นคนประเทศอะไรอะชื่อเหมือนคนฝรั่งเศสเลยดิมิตี้
พอดี พ่อข้าตั้งให้
ถ้าว่าข้าเรียกท่านแค่ดีแค่ดีดีกว่า
เจ้าชื่ออะไรเด็กน้อย
ตามสะดวก
นีโอ นีโอซิกนอ
มีโอ
นีโอไม่เป็นไร
นีโอ
แล้วแต่จะเรียกอะ
ข้าสามารถทำอะไรกับหมาได้บ้างหมาข้ามันจ่อยมากเลย
ท่านสามารถ หาให้อาหารมันได้
ก็ข้าถึงถามท่านไงว่า มันหาอะไรมันหาที่ไหนอะอาหารอะ
นั่นสิข้าไม่เคยให้อาหารมันเลยอะข้าใช้ทริคอย่างเดียวอะ
ฮะ
ข้าใช้ทริคอย่างเดียวอะ
พริกอะไรอ่ะ
อ๋อแปลว่าท่านยังใหม่มากๆจริงด้วยอะ
เอา ท่านดูจากการแต่งตัวข้าท่านท่านต้องท่านต้องรู้นะ
นะ ทริคก็คือ ทำให้มันกลับเข้า กลับเข้าโรงม้าแล้วก็เรียกใหม่
อ่ะแล้วมันทำยังไงอ่ะท่านแล้วมันทำยังไง
ข้าทำไปแล้วเมื่อกี้
เอ้ามันทำยังไงอ่ะ
ก็อย่างเมื่อกี้ก็คนเมื่อกี้เขาฟรีมา ไล่มา ท่าน ท่านเล็งที่ม้า ท่านเล็งที่ม้าและกดตัว F อะ แค่นั้นเองอะ อ๋อแล้วท่านใส่อานม้าได้ไงอะ
ข้าไม่รู้เหมือนกันข้าทำไม่เป็น กดอะไรนะท่าน
F
ท่านท่องเหมือนท่องคาถาเลยอะ
โอเค
F F งงดิงงงงเลย
ข้ากำลังคิดอยู่ว่าข้าจะไปทำอะไรดีล่ะ
อืม ข้าจะบอกให้นะว่ามันมีงาน
อันไหนครับ
หา ส่งม้าขายไอ้คนเนี่ย ได้เงินดี และก็
งานอะไรงั้นเหรอ
ก็ไปจับม้าป่ามาขายคนนี้อ่ะ
จับม้าป่า
ใช่แล้ว ข้าก็ทำอยู่
เงินดีงั้นเหรอ
มันก็ไม่ค่อยหรอก
ได้อยู่ท่านได้อยู่เงิน
มันก็ใช้ได้แหละ แต่ว่าเงิน
ครับไปแล้วครับไปจับแป๊บหนึ่ง
เงินดีสุดข้าอยากบอกว่าไปขุดหลุมศพอ่ะ
นะครับมา
ข้ายังไม่มีอุปกรณ์นะสิ
ข้าก็ตามหาอยู่ไม่รู้ว่าจะปิดบังกันอะไรทำไมอ่ะถามใครใครก็บอกจะขายต่อขายต่อ ข้าจะไปซื้อกับคนที่ขายจริงๆก็ไม่ได้ ชอบบ่ายเบี่ยงอะ ขอบ่นสักทีอะบ่นคนที่ชอบขายต่อ
เจ้าพอจะรู้ ที่ไปจับม้าป่าไหมล่ะ
อืม มันก็พูดยากอะต่อให้ข้าบอกตำแหน่งไปมันก็ มันก็มีสิทธิ์ว่าจะไม่เจอ
งั้นเหรอเดี๋ยวข้าจะลองหาดู
อืมแต่ถ้าได้แนะนำเดี๋ยวขอดูแผนที่แป๊บหนึ่ง เออข้างใต้ ข้างใต้ตรงเนี้ยข้างใต้โรงม้ามันก็มีนะ ลงไปทางทิศใต้ของฝั่งนี้
ได้เลย
ลองดูลองดู
ขอบใจมาก
ขอเจอกันนะ ดีมีที่
เจอกัน เจอกัน
เจอกันเจอกัน